สวัสดีครับ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ริงไซด์การเมืองครับศุกร์ที่ 19 มิถุนายน 2563 นะครับ อยู่กับเราสองคนผมเชือกเชิดช่วยครับ
ครับผมคุณลวิทย์สำแดงเดชครับ
มาก่อนที่เราจะไปพูดคุยกับรองศาสตราจารย์
ไป อ๋อมา
สุขุมนนสกุล มีนัดทุกวันศุกร์แหละคุณผู้ชมฮะโดยเฉพาะวันนี้มานี่กันเลย
ครับ
สรุปภาพรวมวิเคราะห์การเมืองไทยโดยเฉพาะเรื่องสัญญาณการปรับครม.นะพรรคร่วมจะไปยังไงต่อได้ข่าวว่าวันที่ 23 นี้เขาจะมีไปเทียบเชิญ
ครับ
บิ๊กป้อม
ฮัลโหล
ครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์สุขุมครับ
นี่อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณประวิทย์คุณเชือกครับ
ครับผมอาจารย์เอานี้ก่อนเลยฮะ
ครับ
ครับ
ข่าวที่สสพรรคพลังประชารัฐฮะก็จะยกขันหมากไปเทียบเชิญพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณที่ทำเนียบรัฐบาลใช่พานดอกไม้ไปเลยนะฮะอาจารย์ฮะ
โอ้ต้องยกขันหมากด้วยเหรอโอ้ ทำเหมือนไม่รู้กันเลย
ครับ
อันนี้คือชัวร์หรือยังฮะเพราะว่าบิ๊กป้อมยังออกมาให้ข่าวว่ายังไม่รู้เรื่องเลยฮะ
ก็ท่านก็ไม่รู้ในเรื่องที่ท่านเป็นคนกำหนดนะครับ
ที่จริงก็รู้นั่นแหละถูกไหมอาจารย์
ก็รู้ตรงนี้ฮะแต่ว่าภาพเนี้ย
ครับ ครับ
ถ้ามองไปก็ สะท้อนให้เห็นว่าไอ้การที่ต้องยกพวกไปเชิญเนี่ยนะ
อืม
ก็หมายความว่าท่านบิ๊กป้อมอาจจะอยากให้เห็นว่า ท่านถูกเชิญมาเป็นนะ
อืม
อ่า
เพราะนั้นมันต้องฟังท่านนะ
ครับครับ
ไม่เหมือนกับว่าท่านมาขอเป็นนะ
อื
ถ้า
ม
อืม
ท่านมาขอเป็นท่านก็ต้องทำตามพรรค
ครับ
แต่ถ้าพรรคมาขอให้ท่านเป็นพรรคก็ต้องเชื่อท่าน
สถานะต่างกัน
นี่เป็นภาพแต่ว่าเราพูดแต่ว่าภาพมันควรจะเกิดเป็นภาพอะไรอะนะ
ครับ อ่ะ
อาจารย์ครับแล้ว
แต่ว่าตอนนี้ต้องยอมรับนะครับ
ครับ
ว่าปรากฏการณ์ของหม่อมเต่าเนี่ย
อืมอืม
คือตัวเร่ง
เอ้ายังไงอาจารย์ขยายความหน่อยครับ
ก็คือตอนแรกมันก็มีข่าวจะปรับแต่ปรับนี่มันก็มองกันอยู่ที่พรรคพลังประชารัฐเป็นหลักถูกไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
ครับ
ว่าเมื่อไหร่พรรคประชารัฐพรรคพลังประชารัฐพร้อมมันก็ต้องกระเทือนไปกับทุกพรรค
อืม
แต่ปรากฏอยู่ดีๆไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยหม่อมเต่าลาออกขึ้นมาเนี่ย
ครับ
ครับ
ท่านยังลาออกแบบมีมารยาทนะครับคือลาออกจากพรรคแต่ไม่ได้ลาออกจากรัฐมนตรี
อืม
ถ้าท่านลาออกจากรัฐมนตรีด้วยเนี่ยมันก็มีคำถามทันทีคุณจะตั้งใครเป็นต้องมีพระราชโองการละ
อืม
อ่าฮะอ่าฮะ
มันก็ต้องขยับปรับครม.ทันทีเลยถูกไหม
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราถึงได้เห็นตอนนี้เนี่ยพรรคพลังประชารัฐเองก็รีบเร่งเกมเหมือนกัน
ครับครับ
จากที่19แล้วจะไปประชุมวันที่3ก็เลื่อนมาเป็นวันที่20อาทิตย์หน้าใช่ไหม
ใช่ครับที่เขาจะเชิญอาทิตย์หน้า
ตรงนี้ก็เปลี่ยนแนวไปแล้ว
อ๋อ ครับ
ต้องเร่งเกมขึ้นแล้ว
เพราะว่ามีปรากฏการณ์ของหม่อมเต่าที่ลาออกเป็นตัวเร่งพอดิบพอดีซึ่งก็อาจจะแหมถูกใจบางคนที่เขาอยากจะเปลี่ยนอยู่แล้วถูกไหมอาจารย์
มันถูกใจบางคนที่เขาอยากเปลี่ยนอยู่แล้วนะแต่เปลี่ยนแล้วจะถูกใจคนบางคน
ฮะฮะ
จะถูกใจคนทุกคนหรือเปล่า
อืม
อ่า ครับ
นะแต่ว่าทางพรรคของ
ครับ
ท่านสุเทพท่านก็ตัดความโอละเวงซะก่อนนะ
ครับ
ครับ
นั่นก็คือตั้งอเนกเหล่าธรรมทัศน์ไป
อืมอืม
อือฮึอือฮึ
ไม่งั้นก็อาจจะมีการเคลื่อนไหวเป็นคนอื่นตัวอย่างเช่นเอ่ยถึงหมอวรงค์อะไรเนี่ยนะ
เออเร่ง
ครับ
อือฮึ
เร่งสยบข่าวลือไปเลยอ่ะ
ครับ
ตั้งอาจารย์อเนกไปเลย
เริ่มการ เรื่องก่อนหน้านี้ก็ได้ข่าวว่าท่านสุเทพเองนี่แหละ ไปพบกับท่านนายกเมื่อ2 วันที่แล้วเนี่ย
ครับ
ฉะนั้นคิดว่าอันนี้ก็คงท่านนายกก็คงรู้ล่วงหน้าอยู่นะ
อืม
อืมรู้เรื่องหน้าว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในพรรคลุงกำนันแหละฮะ
ครับครับครับ
เอยอาจารย์นิดนึงเรื่องของการที่พรรครปชตั้งอาจารย์อเนกขึ้นมาเนี่ยครับ มีผลต่อตำแหน่งรัฐมนตรีไหมฮะว่าจะเอาอาจารย์อเนกมาเสียบแทนเป็นรัฐมนตรีแรงงานหรือว่าเขาต้องโละกันใหม่ทั้งหมด
ผมไม่แน่ใจว่าคือตอนนี้เนี่ยรัฐมนตรีแรงงานนี่ยังเป็นหม่อมเต่า
ครับ
ครับ
เพราะนั้นยังไม่ต้องมีปัญหาอะไรท่านอาจจะช้าไปก็ได้ หมายความว่าท่านนายกอาจจะช้าไปนะแต่ว่า ถ้ามีการปรับครม.เมื่อไหร่เนี่ย ก็เหมือนกับว่าคุณสุเทพจองที่นั่งไว้แล้วหนึ่งที่นั่งโดยอเนกซึ่งอาจจะไม่ใช่กระทรวงแรงงานก็ได้
อ๋อ
อื
ครับครับครับ
ม
มีโควต้าอยู่ อ่าฮะอ่าฮะ
แต่ว่า คือคุณผมว่าคุณสุเทพท่านก็เล่นเกมเหนือเหมือนกันนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยท่านก็คงกลัวเหมือนกันว่าอาจจะถูกขอร้องให้พักและชั่วคราวพักท่านเพราะได้ไปแล้ว1
ครับ
ปี
อื
อืม
มมาเหนือเหมือนกัน
ซึ่งอันนี้เห็นเขามองกันว่าเดี๋ยวเนี่ยพรรคของคุณ สุวัจน์ก็อาจจะโดนขอพักหน่อยนะตอนนี้
ครับ
อืม
คุณสามที่นั่งได้มา1 ปีเอาไงเนี่ย
อืม
อืม ครับ
นะ
อืมอืม
แล้ววันนี้นี่โควต้าเนี่ยมันไม่ใช่เปลี่ยนเป็น5 ต่อ 1นั่นนี่คุณ
นะฮะ
โควต้าเนี่ยมัน7 หรือ 8 ต่อ 1เนี่ย
อืม
ฮะ <laughs> แหมมีมาเติมเยอะนะฮะอาจารย์
ครับเอออาจารย์ผมขอย้อนกลับไปถามในพรรคพลังประชารัฐนิดนึงนะครับเพราะว่าเห็นมันมีข่าวว่าจะเอาคนนอกเนี่ยเข้ามาแทนที่ทีมเศรษฐกิจที่กำลัง
ครับ
อืม
ทำงานกันอยู่แทนที่จะเลือกคนในพรรคพลังประชารัฐมาเป็นเองแบบนี้ถ้าเกิดตัดสินใจเอาคนนอกเข้ามาจริงๆแล้วเนี่ยพรรคมันยิ่งจะไม่วุ่นเหรออาจารย์
มันก็วุ่นอ่ะแต่มันวุ่นคืออะไรล่ะคุณ
หมายถึงว่ามันน่าจะมีการแข่งแย่งกันหรือเปล่าอะครับ ก็อุตส่าห์สู้กันมาขนาดนี้แล้วปรากฏก็ยังไม่ได้เก้าอี้ยังไม่ได้ตำแหน่งอีก
อ๋อ ก็วุ่นต่อสิครับการเมืองนี่คุณ
อือฮึ
ตราบใดที่ยังไม่ได้ผลประโยชน์ที่ตัวต้องการ มันก็ต้องต่อสู้ต่อไป
ครับ
โอ้
แต่ท่าน
ครับ
ครับ
นายกเนี่ยท่านได้พูดเหมือนกับว่าท่านก็ได้พูดเรื่องแนวปฏิบัติของท่านระยะหลังเนี่ยก็น่าสังเกตนะว่าท่านอาจจะเป็นอย่างที่คุณกุลวิทย์ว่าแหละ
ครับ
ก็คืออาจจะเปลี่ยนแหละแต่เอาเทคโนแครตเข้ามาเป็นหลักอีกเหมือนเดิม
อืม
ฮะฮะฮะ
นะส่วนทางนี้ก็อาจจะได้กระทรวงที่พอใจขึ้นแต่ไม่ได้ทั้งหมดอย่างที่ต้องการ
ครับ
อืม
เอ๊ะหรือ
ตัวอย่างคนยังเชื่อว่ากระทรวงคลังเนี่ย
อืม อืม
คงไม่มาสู่มือนักการเมืองที่มาจากเลือกตั้ง
อื
อืมอืม
ม
อย่างมันมีชื่อออกมาครับอาจารย์อย่างคุณปรีดีดาวฉายหรือว่าคุณไพรินทร์ชูโชติถาวร
ตรงนี้นะ
อันนี้อาจจะเป็นโควต้าของบิ๊กตู่เองไหมฮะที่ไม่เกี่ยวกับนักการเมือง
ก็คง บิ๊กตู่คงคิดอย่างนั้น
อ่าฮะอ่าฮะคืออาจจะมาเสียบแทนทีมของอาจารย์สมคิดแบบนี้แหละครับ
ผมว่าที่มันจะคิดก็ ท่านก็คง ไม่ได้ออกหมดอะนะ
ครับ
ในความเชื่อของผมนะ
อ๋อ ครับ คือสี่กุมารอาจจะไม่ได้หลุดยกทั้งยวงเลยฮะ
ยกยวงเนี่ยยกยวงเนี่ยอาจจะไม่ได้หยุด หลุดทั้งยวงตรงนี้
อ่าฮะอ่าฮะ
แต่ถ้าคุณสมคิดออก
ที่
มันดูภาพไม่ค่อยงามคุณสมคิดแต่ผมว่ายังไงท่านนายกก็คงอยากให้อยู่ต่อ
ครับ
อืม
อืม
เพราะ connection ของท่านเนี่ยนะ ในแง่ของการ connection กับนักธุรกิจต่างๆเนี่ย
ครับ
ค่อนข้างที่จะ สร้าง ทำให้รัฐบาลสบายใจอ่ะ
ครับ มันจะทำงานกันลำบากไหมครับสมมติว่าหัวหน้าก็ยังเป็นอาจารย์สมคิดอยู่แต่ว่าลูกมือกลายเป็น
คนอื่น
คนอื่นที่มาอยู่ในทีมเศรษฐกิจแบบนี้ฮะ
อืม
มันขึ้นอยู่กับท่านนายกครับ
ครับครับ
เพราะระยะหลังนี้ท่านนายกท่านควบเป็นตำแหน่งหัวหน้าเศรษฐกิจเองนะฮะ
อืม
มันเรียกให้สมคิดนะครับ
อ่าฮะอ่าฮะ ฮะ อาจารย์ทีนี้มาดูเรื่องของโครงสร้างพรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะฮะ เราพอดูออกไหมสมมติว่าถ้าเขาเปลี่ยนหัวหน้าพรรคเป็นบิ๊กป้อมเลขาธิการพรรคเป็นคุณอนุชาใช่ไหมฮะพอจะบ่งบอกตำแหน่งรัฐมนตรีได้ไหมฮะว่าแหมมันก็ล้อกันเหมือนกันตำแหน่งกรรมการพรรคประชารัฐกับตำแหน่ง
ครับ ครับ
รัฐมนตรีเนี่ยมันก็ดูจากตรงนี้แหละ
คือถ้าเราติดตามมาเนี่ย
ครับ
นะ สิ่งที่ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เกิดจากกลุ่มสองมิตรเนี่ยนะ
ครับ
คือสุริยะกับสมศักดิ์ใช่ไหม
ครับ
ครับ
ผลักดันเนี่ย พอเราดูย้อนกลับไปแต่ต้นเลยเนี่ย คุณสุริยะ เสียงก็คือพลังงาน
ครับ
อืม
คุณสมศักดิ์เสียงก็คือเกษตร
ครับ
คุณอนุชาเสียงก็คือขอเป็นรัฐมนตรี
อืม
มันพอได้นะ
อืม
มันพอได้นะถ้าดูกันไปเขาไม่ได้เอากระทรวงคลังเนี่ย
ครับ
กระทรวงคลังนี่มันควรจะเป็นหลักของท่านนายกใช่ไหม
อ่าฮะ
อืม
ตรงนี้แต่สำคัญคือกระทรวงเกษตรจากกระทรวง
ฮะ
เกษตรมันอยู่ที่พรรคอื่นเนี่ย
อืม นั่นน่ะสิอาจารย์แล้วมันจะแก้ไขกันยังไงฮะเนี่ยในเมื่อกระทรวงเกษตรมันไปอยู่ในมือแล้วจะแก้ไขกันยังไงครับอย่างนี้ก็เท่ากับว่านายกต่อให้เอาใครเข้ามามันก็ไม่สามารถที่จะ
อะไรนะ แล้วคุณ จับตาดูความเคลื่อนไหวในพรรคประชาธิปัตย์หน่อยดิ
ครับเป็นยังไงอาจารย์อาจารย์มองเห็นอะไรครับ
<laughs> มันบอกอะไรอาจารย์
มันบอกอาการของการแย่งตำแหน่งทั้งที่ไม่น่าจะมีการแย่งแล้วจะแย่งจากใครอ่ะ มันต้องแย่งจากพวกเดียวกันเองใช่ไหม
อืม
มันเหมือนกับคนเป็นนักการเมืองมันรู้อะนะ
ครับ
รู้ว่าไงฮะรู้ว่าในพรรคประชาธิปัตย์นี่ มันต้องประชุมกันใหม่แล้ว เพราะว่ามันจะไม่ได้เท่าเดิม
อืม
แล้วไม่ได้เท่าเดิมนี่นะนี่ถ้าให้ผมอ่านจากคนข้างนอกเนี่ย ถ้าผมเป็นพลังประชารัฐเนี่ย ผมก็จะบอกท่านนายกเกษตรเอาคืนได้นะแต่ประชาธิปัตย์เนี่ย พอระยะหลังประชาธิปัตย์ทำงานไม่สมกับที่ให้กระทรวงไปนะ
อืม
อืม
งานสภานี่ประชาธิปัตย์ก็เป็นตัวป่วนตัวหนึ่งของรัฐบาล
ครับครับ
อืม
ทีนี้วันนี้ได้ข่าวอีกแล้ว ทำไมถึงสมาชิกของพรรคประชาธิปัตย์ถึงเวียนไปหาพีระพงศ์พีระพงศ์เหลือเกินน่ะพีระพันธุ์เหลือเกินน่ะ
เออ เออ ใช่ฮะอาจารย์มันกำลังจะบอกอะไรครับ
ก็คิดว่าพีระพันธุ์ท่านพูดกับนายกได้ไง
อ๋อสายตรงบิ๊กตู่ ฮะฮะฮะ
บอกอาจจะมีคนบอกนายก
คือ
ทีนี้คือในรัฐบาลเนี่ยผมก็ไม่รู้นะแต่ก็มีกฎเขามีเกณฑ์เขาอยู่
ครับครับ
ว่าถ้าเกิดท่านนายกบอกว่าปรับใหญ่ก็เท่ากับมันต้องมานั่งพิจารณากันใหม่นะคุณ
อืม
อืมฮึอืมฮึอืมฮึแน่แต่ละพรรคก็นั่นแหละ
นะฮะ ก็เลยต่อสู้กันหนักหน่อย
แล้วทีนี้ในรัฐบาลก็มีกฎอีกใช่ไหมยกเว้นนายยกเว้นหัวหน้าพรรคกับเลขาพรรคเนี่ย
ครับ
ครับ
ในกรณีที่จะเป็นรัฐมนตรีสมัยที่สองเนี่ยต้องเว้นสมัยหนึ่งนะ
อืม อืมอาจารย์แล้วอย่างพวกพรรคที่ไม่เคยมีปัญหาเลยเนี่ยเงียบมาตลอดเลยเนี่ยอย่างพวกชาติไทยภูมิใจไทยพวกเนี้ยต้องกังวลไหมอาจารย์
ต้อง คือพรรค อย่างว่าภูมิใจไทยอย่าใจเย็นเกินไปนะ
ครับเพราะอะไรอะอาจารย์
ยังไง ยังอะไรนะฮะ
เพราะอะไรถึง
เพราะโควต้ามันเปลี่ยน
วางใจไม่ได้ โคตร
แต่ว่าภูมิใจไทยเนี่ยดูทำท่าว่าน่าจะได้เปลี่ยนขึ้น
ครับ
เพราะนั้นคนก็เลยมองว่าถ้าไม่เปลี่ยนภูมิใจไทยก็คงพอใจ
อืม
แต่ว่าภูมิใจไทยควรจะหาความมั่นใจให้ตัวเองเหมือนกัน
ครับ
ผมก็เป็นคนนอกนะ
ครับ
เมื่อครั้งที่แรกภูมิใจไทยคุยกับใคร คนนี้เนี่ยคนที่เคยคุยด้วยยังยืนยันเก่าเปล่าก็ว่ากันไป
อืม
แต่ไม่อย่าทำเป็นไม่สนใจเลยนะ
ครับอ้าวอาจารย์
ไม่ได้นะคุณ
แล้วการที่ได้สสเข้ามาเพิ่มอีกหลายคนนี้ไม่ได้เป็นหลักประกันนะฮะว่าจะได้เก้าอี้เหมือนเดิม
มันเป็นหลักประกันแต่ต้องบอกเขาว่านี่ผมคิดว่านี่คือหลักประกันเนาะ
โอ
อืมอื้ม
มันก็ต้องชัดเจนกันไปนะ
แต่ตอนเป็นพ่อนั่งเฉยๆนี่ เพื่อนบอกเอานี่แล้วกันเลย ถ้าเขาเริ่มเป็นฝ่ายรุกเนี่ยเราเป็นฝ่ายรับนะครับ
ครับ
อืม
การเจรจาเนี่ยนะ
คือเงียบไปไม่ดี ฮะ
เราต้องเป็นฝ่ายรุกบ้างนะแม้ว่าเราจะพอใจ7เนี่ยแต่เราอาจบอกขอ8
อื
อ่าอ่าอ่า
ม
อย่างชาติ
เพราะว่าโควต้าเราเพิ่มเนี่ย
ครับ
ก็คือ
ในที่สุดเราอาจจะเป็นฝ่ายถูกขอร้องอ้อนวอนให้เหลือ 7เท่าเดิมได้ไหม
ครับ อืมก็คือพรรคไหนที่นิ่งๆแบบนี้ก็อย่าเพิ่งวางใจให้เปิดเกมรุกไปบ้าง
ไม่ได้เพราะคนมันคอยจะขโมยของเราอยู่
มีชั้นมีเชิง
มันต้องแต่ว่าผมเชื่อมั่นนะ
ครับ
เพราะในอย่างใครที่ ผมว่า ได้เสียงขนาดนี้แล้วก็ปฏิบัติ อยู่ในกรอบของรัฐบาลพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยนะ
ครับ
อืม
เรากลับเป็นฝ่ายเสียประโยชน์นี่
ครับครับ
ไม่ว่าใครจะเล่นด้วย
ฮะ อาจารย์เนี่ยท่านนายกวันก่อนออกมาพูดถึงการทำงานวิถี New Normal นะฮะก็คือจะดึงคนจากหลากหลายคนที่มีคนเก่งเข้ามา ช่วยทำงาน ท่านน่าจะเอามาใช้ในเรื่องของการปรับครม.ด้วยไหมครับหรือว่าเนี่ยสุดท้ายก็ยังยึดระบบโควต้า
นั่นแหละผมว่าท่านพูดเป็นแนวทางไว้ทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าผลหน้าเนี่ยเวลาจัดครม.ใหม่เนี่ยท่านคงมุ่งไปทางแนวประสิทธิภาพอะไรเงี้ยนะ
อ๋
อืม
เอาเทคโนโลยีเข้ามาปนตรงเนี้ยแต่อย่า
อ ครับ
เพิ่งไปเชื่อท่านนักนะ
อ้าวเหรอฮะ
อ่าครับ
มันอาจจะเป็นความจำเป็นทางการเมืองนะคุณ
อืม อาจารย์ครับ
นะ
มีคนวิ
ผมยังไม่เชื่อท่านนะ
ครับมีคนวิเคราะห์ไปไกลถึงขั้นว่าอาจจะเห็นบางคนในกลุ่มแคร์เข้ามาร่วมกับรัฐบาลด้วยเป็นไปได้ไหมอาจารย์
ยังไม่ใช่ แหมผมเกือบจะพูดว่ายังไม่ใช่ชาตินี้นะ
ไม่ใช่ชาตินี้เนาะโอ้อาจารย์พูดแบบนี้มันก็ impossible แล้วล่ะฮะ
คือหมายความว่าไม่ใช่ในการเลือกตั้งคราวนี้แต่สมัยเลือกตั้งคราวนี้ไง
อ๋อ
<laughs> ครับ
ครับครับครับ
นะ คือไอ้กลุ่มแคร์ดูให้ดีนะ
ฮะ
เขากำลังหนีการเข้าร่วมรัฐบาลที่นี้
อืม
อืมอืมฮะ
เขาระแวงว่าพวกที่เขาอยู่ด้วยเนี่ย มีต่อสายถึงรัฐบาลชุดนี้
อืม ครับ
อ๋อเขา
ยิ่ง
เขาเลยมาแยกตัวว่าเขาเป็นกลุ่มบริสุทธิ์
อ่า เขา
ซึ่งจะไปทางอุดมการณ์
เออ
เขาหนีการดีล จากที่เดิม เพราะฉะนั้นถ้าจะได้เห็นกลุ่มแคร์มาจับมือหรือว่ามามีส่วนในครม.อะไรครั้งนี้เนี่ยน่าจะยาก
ไม่ใช่เลย
อ่า
ที่กลุ่มแคร์ออกมาเพราะกลุ่มแคร์ไประแวง
อืม
อ๋
ว่าที่นั่งคุย
อืม
อ
กันอยู่เนี่ยมีบางคนแอบโทรศัพท์หรือว่าถ่ายทอดให้นายกได้ยินบ้างเนี่ย
ครับ ครับครับแม่อาจารย์แกนนำกลุ่ม
ครับ
ให้บิ๊กป้อมได้ยินหรือเปล่าเนี่ย
แคร์ อืม <laughs> แต่แกนนำกลุ่มแคร์หลายคนก็พูดแบบปลายเปิดนะฮะก็ไม่ได้ผูกมัดตัวเองว่าจะไปไหนหรือว่าจะอยู่กับฝ่ายไหนนะอาจารย์เหมือนเขาก็ยังเปิดกว้างทางความคิดอยู่
<laughs>
ก็อย่า คือ ในทางการเมืองเราไม่จำเป็นต้องไป คือถ้าแข็งนักนี่มันไม่มีใครคบเหมือนกัน
อ๋อ ก็ในเชิงลีลาวาทะ
มันต้องปลายเปิดได้
อืมอืมอืม
คนเราจะไป จะนั่น แข็งนักเนี่ยการเมืองแข็งนักเนี่ยมันอุดมการณ์สูงมันก็ต้องเป็นคณะไม่เป็นพรรคอ่ะ
ครับ
อืม
ครับครับ
เนี่ยอย่างเดี๋ยวเราดูก้าวอะไรนะก้าวหน้าเลย
คณะก้าวหน้า
คณะก้าวหน้าครับ
อย่างนั้นอย่างนั้นเขาได้แต่
อืม
นะ
ว่าเห็นไหมเขายังผิวเลย
ครับ
เพราะอะไรก็เขาก็ยังขยับเข้าการเมืองนี่ก็จะส่งลงสมัครไอ้
เออ
ท้องถิ่น
เขาเรียกอะไรท้องถิ่นแล้ว
อืมอืม อ่ะสรุปแล้วอาจารย์คือปรับครม.ครั้งนี้ยังไงก็นำจำนวนสสเรื่องของโควต้ามาเกี่ยวข้องอยู่ใช่ไหมฮะต่อให้จะประกาศเรื่องของ New Normal ทางการทำงานก็ตาม
คือมันอาจจะ โควต้าเนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้วนะ
ครับ
แต่ว่ามันอาจจะมีท่านนายกอาจจะขอโควต้าท่านด้วย
ครับ ครับ
นะในฐานของคนกลางตรงนี้ตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้ต้องให้ท่านเป็นคนตั้งใช่ไหม
อ๋อ อ่ะท่านก็สามารถอ้างได้ว่าเนี่ยทำแบบ
อืม
New Normal นะเอาคนที่มีความรู้ไม่ใช่คนมีการเมืองมา
แต่ว่าพรรคที่เขามาเรื่องกันเนี่ยมันต้องให้เห็นเหมือนกันนะ
อ่า อ่า
ว่ามันได้รับความเป็นธรรมในการเฉลี่ยโควต้า
ครับ
อืม
ครับ
นะอย่างสมมุติว่าเนี่ยอย่างนี้โทษนะสมัยท่านนายกเปรมเนี่ย
ครับ
ครับ
พรรคเข้าเปรมท่านขอ4ตำแหน่ง5ตำแหน่ง
ครับ
แล้วที่เหลือถึงเอาไปหาร
อืม
แต่เพราะนั้นพรรคที่จะจำนวนสสเท่ากัน ก็ต้องได้รัฐมนตรีเท่ากัน
อืมฮึ
อืม
อืมฮึ
แต่วันนี้เนี่ยรัฐบาลชุดนี้เนี่ยตอนเริ่มต้นเนี่ย มันต้องพูดว่าเป็นรัฐบาลคำมั่นสัญญาด้วย
ครับ
เพราะนั้นบางครั้งเนี่ยรวมหัวแต่ต้นเนี่ยมันก็ได้ไปก่อนตัวอย่างเช่นพรรค ของคุณเทวัญ ลิปตพัลลภเนี่ย
ฮะเข้าไปก่อน
อืมอืม
ทำไม3ถึงไปได้รัฐมนตรีว่าการหนึ่ง
อืมก็
อืม
เพราะมันเหมือนพรรคร่วมแต่ต้นยังไงคุณได้ตำแหน่งรัฐมนตรีหนึ่งตำแหน่งแน่นอน
ถือว่าซื้อใจกันไปแล้ว
ครับ
อืม
ไม่ว่าคุณจะแบกมากี่พรรคแต่เหมือนกับมันเป็นร่วมกันไว้ล่วงหน้า
อืม
ครับ
รุ่นก่อตั้ง นะ
แต่ตอนนี้เนี่ยมันผ่านมาปีนึงแล้ว
อืม
ถึงเวลา
การได้เป็นรัฐมนตรีก็อาจจะ ขอร้องของนี่เหลือแค่ตำแหน่ง ที่ปรึกษานายกได้ไหม
อืม
อืมฮึอืมฮึ
ครับก็พอจะมองเห็นภาพ
ฮะ ฮะ
ครับ
อาจารย์มาดูที่เรื่องของการตรวจสอบเงินกู้กันบ้างเนี่ยฮะแม่ฮือฮาเหลือเกินกับการเข้ามาของคุณไพบูลย์นิติตะวันนั่งประธานกรรมาธิการตรวจสอบเงินกู้1
อืม
ครับ
ล้านล้านบาทเนี่ยฮะอาจารย์ฮะ
ครับ
อาจารย์แปลกใจไหมฮะ
ไม่แปลกนะ
ครับ
เพราะ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าผมมั่นใจว่า พรรค รัฐบาลเนี่ยการยอมให้ตั้งกรรมการเนี่ยถือว่า ผ่อนให้ระดับหนึ่งนะ
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่จะเป็นประธานเนี่ยต้องคนของตัว
อื
ต้องคนของฝั่งรัฐ
ม
ปกติมันไม่ควรมีด้วย ในความคิดของรัฐบาลเนี่ย
อ๋อที่จริงไม่มีก็ได้ที่จริงฉันไม่ให้มีก็ได้นะ
อืม
แน่คือฉันไม่มีฉันก็มีสิทธิ์ทำได้
อ่าฮะ ครับครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องเอาคนของตัวเอง
ก็ให้มีแล้ว
อืมแล้วทำไมต้องเป็น
แต่ที่รัฐบาลก็เอาไปคิดเนี่ยนะ
ครับ
อืมครับ
ก็คือทำไมถึงพรรคชาติไทยพัฒนากับประชาธิปัตย์
ประชาธิปัตย์ใช่
ถึงจะมาจับมือกัน เล่นเกมนี้นะ
ส่งคุณกนกวงศ์ตระหง่านมาประกบ
อืม
ผมคิดว่าประชาธิปัตย์นี่คงคาดจะว่าเล่นเกมแบบครั้งจวนก็ไม่น่าจะใช่
ครับ
นะเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยสิ่งที่ต้องมาหาคำตอบให้ได้ก็คือ
เออ
เรื่องนี้เนี่ย ใครเล่นเกมเนี่ย นะเพราะว่าฝ่ายค้านนี่ไม่เสนอเลยเห็นป่ะ
อืม ครับ
อือฮึอือฮึ
อื
ฝ่ายค้านมาหนุนอาจารย์กนกด้วยซ้ำ
ม
ครับ
อาจารย์ขอถามนิดนึงว่าทำไมต้องเป็นคุณไพบูลย์นะฮะทำไมเขาถึงได้เลือกคุณไพบูลย์ขึ้นมาในการคุมเกมตรงเนี้ยครับ
พรรค อ่า
ผมไม่แน่ใจนะว่าทำไมถึงเป็นคุณไพบูลย์นะ
อืมคือแกดูไม่ค่อยเหมาะเหมือนกันนะ
แต่ว่าคุณไพบูลย์เป็นคนหนึ่งที่เป็นคนซึ่ง เรียกว่า ถ้าเดินหน้าแล้วไม่ถอยนะครับ
โอ้
เป็นคนดื้อนะคุณไพบูลย์ไม่ดูเสีย
ครับ ก็ถ้าให้เอามาปกป้องงบหรือปกป้องข้อเสนอของใครสักคนก็เหมาะสมแล้วล่ะคนเนี้ย
อืม ผลงานเยอะ
<laughs> เออ
เป็นที่ไว้เนื้อเชื่อใจของผู้มีอำนาจ
ไปที่ไว้ไม่เชื่อใจได้ตรงนี้นะ
ฮะฮะฮะแต่อาจารย์เรื่องของการเสนอ อาจารย์กนกเนี่ย มันน่าจะเกี่ยวข้องกับการแสดงอภินิหารเรื่องของการปรับครม.ด้วยไหมครับว่ายังมีฤทธิ์อยู่นะสำหรับพรรคร่วม
ก็ผมว่าไม่ทราบนะแต่ว่าเกมนี้เกมเสนออาจารย์ ท่านกนกเนี่ย
ครับ
คุณว่ามันจะต้องผ่านการพูดคุยกับฝ่ายค้านมาด้วยไหม
ก็น่าจะคุยเพราะว่าฝ่ายค้านไม่เสนอชื่ออื่น
น่าจะคุยเลยสินั่นสิ
ฮะฮะฮะ
อืม
เพราะนั้นไอ้ตรงนี้เนี่ยมันจะเกิดความระแวงกันไหมในพรรครัฐบาลนะ
อ่า อ่า
เวลาเราประชุมรัฐบาลนี่มันจะไปถึงเรื่องที่ไปถึงฝ่ายค้านไหม
ครับ
อืมกับ
เออโอ้มุมกรรมาธิการเอ้ยการตรวจสอบเงินกู้นี่ก็ <laughs> มันเหมือนเป็นเวทีย่อยเออ
หักเหลี่ยมเฉือนคมเยอะเหมือนกันนะ
คือถ้าผมเป็นนายกผมว่าผมต้องเรียกคุณจุรินทร์มาถามเป็นอย่างนี้
เออ
อืมอืม
อืม
<laughs> อาจจะเรียกไปถามแล้วนะฮะอาจารย์นะฮะ
ทำไมเป็นอย่างนี้
<laughs> อ่าฮะอ่าฮะ
คุณต่อ กลุ่มคุณกลุ่มพรรคในพรรคคุณต่อสายกับฝ่ายค้านด้วยเหรอ
นี่ นะคิดอะไรอยู่กำลังทำอะไรกันนะฮะ
อืม <laughs>
แม่อาจารย์
แหมประชาธิปัตย์อีกแล้วนะฮะระเบิดลงอีกแล้ว
<laughs> เนี่ย เราดูว่าโควต้าจะเหลือมากน้อยแค่ไหนนะอาจารย์นะฮะปรากฏการณ์หลายๆอย่างตอนนี้สำหรับประชาธิปัตย์
กับ
ก็คงลบสักคนนึงนะ
ครับขอบคุณมากนะครับอาจารย์ครับ
นะเพราะว่า
โอเคครับอาจารย์ครับเดี๋ยวมาพูดคุยกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์อย่างสูงนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับอ่ะคือพอดีทางอาจารย์มีธุระตอนประมาณ5 โมงตรงนะฮะอันนี้ก็เลทมาได้หลายนาทีแล้ว
ครับครับครับ โอ้โหที่จริงมีหลายเรื่องที่เป็นประเด็นสำคัญเกี่ยวกับ โลกออนไลน์แล้วก็วงการการเมืองตอนนี้คุณกรวิทย์เขาพูดถึงเรื่องราวของข้อเสนอนิรโทษกรรมด้วยนะไม่กี่วันก่อนหน้านี้แม้พลเอกประยุทธ์จะมาปฏิเสธ
อ๋อ ครับ อืม
แต่ก็ยังมีอะไรอยู่นะฮะพรรคฝ่ายค้านเองก็ตามต่ออยู่
มันก็ยังมีกลุ่นๆกันอยู่อะนะมันก็มีกลิ่นตลอดเลยเวลาการเมืองมันอยู่ในช่วงขัดแย้งมากๆเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ เนี่ยเรื่องของการเปลี่ยนแปลงใหญ่เดี๋ยวจะมาทุกครั้ง
เดี๋ยวมันจะต้องมีเรื่องนิรโทษกรรม
อ่ะ อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เหมือนกันคือเรื่องของวัคซีนเรื่องของโควิดนี่แหละ
ครับ เออเปลี่ยนแปลงยังไงดีเปลี่ยนแปลงคนที่จะทดลองหรือเปล่า
ถ้าทำได้นี่ เปลี่ยนทั้งโลกสิฮะ <laughs>
จากที่จะได้คัดจากที่เราต้องไปคัดเลือกหาคนมาทดลองก็มีอยู่ดีก็มีอาสาสมัครเข้ามา
ครับครับ มีผู้อาสาแล้วคุณกุลวิทย์
นะฮะก็คือทางด้านของคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับล่าสุดวันนี้ท่านรัฐมนตรีก็ยืนยันว่า
ต้องคุณกุลวิทย์เลยฮะ ครับ
เป็นคนที่อาสาทดลองเรื่องนี้จริงๆไม่ได้เป็นข่าวเท็จหรือไม่ได้เป็นข่าวลือแต่ประการใดนะครับโดยเจ้าตัวเนี่ยบอกว่าที่ผ่านมาก็ดูแล
เป็นหนูลองยา อืม
แล้วก็ รับผิดชอบในเรื่องการกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็เรื่องวัคซีนก็เห็นคนทำงานเห็นประสิทธิภาพเห็นความสามารถของคนไทยมาตลอด ถ้าจะให้ได้รับวัคซีนในฐานะหนูทดลองก็ยอมนะครับเพราะว่ามั่นใจว่าคนไทยทำได้ปลอดภัยแน่นอนนะฮะแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันจะได้หรือมันไม่ได้เนี่ยมันก็ต้องขึ้นอยู่กับทีมผู้เชี่ยวชาญ
อือหืออือหือ อ๋อว่ามีความปลอดภัย
ในการเลือกด้วยว่าจะเลือกไหมนะครับ
อ่า ครับ ฮะฮะฮะก็ทางคุณหมอจะเป็นผู้ตัดสินอีกทีว่าจะฉีดไว้ให้ใครบ้างนะครับแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งท่านรองพูดถึงTravel
ใช่แล้ว เออ
Bubble ใช่ไหมฮะวันนี้มีการเชิญคุณหมอสุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมควบคุมโรคนะครับไปพูดคุยกับทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยเงื่อนไขเรื่องของการเข้าออกประเทศนี่แหละเขาบอกว่าไม่ใช่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวนะรอบแรกใช่ไหมคุณวิทย์ก็จะเป็นนักธุรกิจ
ครับ อืม ครับ ครับ อืม
กับครูโรงเรียนนานาชาติที่มีความจำเป็นจะต้องเข้ามา
ครับ ก็ใครมีความจำเป็นก่อนเนาะ
เดินทางไปมา ใช่ใช่ใช่
เออ
รวมถึงมาตรการต่างๆเขาจะต้องมีประกันสุขภาพแล้วก็ Fit to Fly นะฮะรวมถึงต้องพิจารณารูปแบบการคัดกรองอื่นๆเมื่อเข้ามาอีกด้วยยัง ต้องรอนายกแล้วก็สบคเป็นคนเคาะอีกทีสำหรับไทยว่าจะมี
อืม
Travel Bubble กับชาติไหนบ้างนะฮะแต่ก็
ครับแต่ว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะดูจาก
อืม
สื่อหลายๆสื่อวิเคราะห์กันเพราะว่าหลายประเทศมันก็เริ่มมีการระบาดเกิดขึ้นใหม่แล้ว
ครับ โดยเฉพาะปักกิ่ง
โดยเฉพาะปักกิ่งนะฮะแต่ก็ต้องดูแหละเพราะว่ามันก็ปักกิ่งมันก็เป็นแค่เมืองเมืองหนึ่งของจีนนะฮะถ้าเขาคุมืได้ดี
<laughs> อ่ะ ฮะฮะ อ ม อืมอืมอืม
ก็อย่าเพิ่งไปปิดโอกาสเขา
ครับครับแต่เรื่องของบ้านเราก่อนนะเรื่องของความเดือดร้อนพี่น้องประชาชนที่
อ่า ครับ
อย่างเช่นนักดนตรีที่เขาไปที่ทำเนียบรัฐบาลเองก็มีความเดือดร้อนเขาเรียกร้องให้สบคผ่อนคลาย
โอ้หลายเดือนแล้วเนาะไม่ได้แสดงดนตรีนะ
ใช่ใช่ใช่นะเรื่องนี้ก็มีข้อเสนอจากผู้หลักผู้ใหญ่กับเจ้าหน้าที่บรรดารัฐมนตรีเหมือนกันว่าน่าจะค่อยๆผ่อนคลายไปเรื่อยนะฮะก็เห็นอกเห็นใจทุกฝ่ายนะครับเราต้องรอดวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะฮะ
อืม รอดได้อยู่ได้นะฮะ
ส่วนวันนี้นะฮะหมดเวลาของรายการริงไซด์การเมืองของเราแล้วนะครับคุณกุลวิทย์สำแดงเดชผมเชือกช่วยพร้อมทีมงานริงไซด์ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ